สวัสดีพี่น้องป้องปายไทยอีสานครับ เหมือนเดิมเลยเช่นเคยครับ มื้อนี้มีเมนูพิเศษเฮา วันนี้โยยเด้อมื้อนี้ โยย โยยพร้อม ปิ้งพร้อมเฮา มีแต่กินกับกินเด้เนี่ย จักเป็นจั่งใด พูดอ่ะ
มันต้องใส่น้ำกระเทียมดองน้ำมันบ่ เออ ข่อยซื้อมาเป็นขวดตั้งนึงอะ มันแล้วบ่ได้น่ะ
อันนี้กุ๊กเด้นี่ นี่กุ๊กนี่
เป็นหยังกุ๊กน่ะ
กุ๊ก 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 บ่แม่นกบ <coughs> มื้อนี้เพิ่นมาเฮ็ดโยยสู่กิน
เอากุ๊กกบบ่ได้มาบ่
บ่ได้โทรหา นี่นะ
สองขวดไว้พุ่นนี่เบิดสองขวดได้เลย
อันนี้เขาเอิ้นว่าไม้อิหยัง ไม้โยยบ่
ไม้โยย
<laughs> ไม้ อันนี้เป็นคนๆ ซื่อเด้ อันนั้นเพิ่นกุ๊ก อันนั้นเพิ่นเป็นกุ๊ก อันนี้ย่างนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ หลายมากหลายคน พากันซุ่มแซวกันเหมือนเดิมมื้อนี้ มื้อนี้แล้วสิพากันโยยซะเด้ พุ่น
อะไรให้ดีให้แซ่บเขาคนโยย
อันนี้กุ๊ก กุ๊กสั่งตรงมาจากบ้านโนนแดง วันนี้วันธรรมดานี่
โยยหมูเนี่ย ส่วนมากโยยมาหนังแซ่บ
โอ้ย สร้างบ้านเนี่ย
เขาเอิ้นไปเป็นกุ๊กให้ได้
เออ
โยยมา
มันเถาะ พูดอ่ะ อันนี้ โอ้ เอาข่าใส่พร้อมมันเถาะ ใส่ข่าหลายวันเถาะ อันข่าอ่อนก็กินข่าได้วันเถาะ
เครื่องไม้นะ เครื่องหยัง
เครื่องเทศเขาเอิ้นเครื่องเทศแล้ว
อ่ะ สวัสดีหมอลำโยครับ
อ้าว สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ยายหมาน สวัสดีจ้าเจ๊แอบ สวัสดีตาร่วม พ่อกุ๊กเด่น พ่อครัวเด่น
มีอีกแล้วครับ มื้อนี้มีอีกแล้ว
เหมือนเดิมเลยมัน
ยายหัวหมูมื้อเนี่ย
เออ
กินกันเรื่อย
อันนี้ขาดบ่ได้นี่
ๆ ขาดบ่ได้ เอา
หมูหยังนี่ หมูหยังนี่
หัวหมูซื้อมาโยยซื่อๆ ล่ะ
หมูหยัง เขาเอิ้นหมูหยัง
หมูขาว หมูขาว
หมูฟรี
หมูฟรี
หมูบ้านเฮา
หมูบ้านนี่ล่ะ
หมูขาวบ้านเฮา
มีทั้งปิ้ง มีทั้งโยยนี่กุ๊กนี่ เอ้ย พุ่น มาพี่น้องมา เดี๋ยวจังมาเบิ่งหน้าตามันว่าเอาไว้ ออกมาแล้วมันสิเป็นแบบใดนี่ ช่วงนี้เริ่มต้น หลังจากที่ นี่กุ๊กใหญ่เฮา พุ้นน่ะ เบิ่งหน้าตาโลดครับ โหยเด้นี่ โหยหมูครับ พุ้นน่ะ เบิ่งให้เพิ่นซิมเบิ่ง โอ้โหย เอาบ่ เจ้าบ่
เอาเลยครับ
เอาหมอลำโย เอาจักบาทดู คำใหญ่ๆ จักบาทดู ใส่น้ำจิ้มจักบาทดู พุ้นน่ะ
ซิมน้ำจิ้มให้แน่ ตีให้แน่เด้อ
พุ้นน่ะ นะ โอ้ย อ่อนซ้อนหลาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอา ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ มา เซิญแซ่บ เอาตะล่วมใส่จักคำใหญ่จักบาทดูพุ้นน่ะ
พัน พันลุง พัน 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 สีใหญ่
อ่ะ คลิปนี้ยังมาว่า คลิปนี้ขอบคุณหลายครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยเด้อ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม